ได้หลักธรรมอะไรคะ หลักธรรม
อบายมุขและอกุศล นี่คนเธอไม่ควรไปเที่ยวกับที่เขานะ เฮ้ย ชื่อตัวละครล่ะ
ทุกคน
ปวิไอวี่ทุกคนอะโตตัวละคร คอยสาย พูดดังๆสิ พูดสิ
เพื่อนของประวิตร ประวิตร ประวิตร ประวิตรแหละ อ๋อ ชื่อประวิตร เฮ้ย
เพราะกันด้วยนั่นที่เราพูดไอ้ทุกคนหัวกูเพราะกันด้วยไอ้โง่
เดินจากกัน พูดสิ่งเดียวกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะ ภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนแปลง
พี่มิว
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่ หวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกัน แค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ขอสวัสดีนักเรียนนะคะนักเรียนชั้นป .6 นะคะนี่ครูปานมีความรู้สึกที่ดีต่อนักเรียนชั้นป .6 ตั้งแต่เข้ามาทำงานที่นี่ก็เห็นนักเรียนน่ารักทุกคนนะคะ และในโอกาสนี้ครูก็ฝากถึงนักเรียนที่จะเรียนต่อสูงๆนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของชีวิตนะคะ ในการศึกษา อนาคตเราต้องเรียนสูงกว่านี้ค่ะ แล้วต้องเจออุปสรรคมากมายในชีวิต ครูขอฝากไว้ว่าถ้าเจออุปสรรคให้ต่อสู้กับอุปสรรคให้ได้นะคะ เพราะคนเราเกิดมาก็ได้ยินเสียงร้องไห้แล้วได้เกิดเลยนะคะ ชีวิตคนเราต้องดิ้นรนค่ะ ไม่ใช่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆนะคะ และสุดท้ายนี้ครูขอฝากถึงข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะคะ ฝากถึงนักเรียนที่จะเรียนต่อนะคะ ไปเรียนต่อก็ให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจศึกษาให้เรียนสูงๆนะคะ เพื่ออนาคตที่ดีของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน วันนี้ก็พิสูจน์มาได้3ปีแล้วนะคะ ว่านักเรียนทุกคน ได้จบอย่างที่มุ่งหวังไว้ ได้ เรียนรู้กันมาทั้งหมด3ปีค่ะ ทุกอย่างที่ครู บอกที่ครูสอน ที่เสียงดังทุกๆอย่างครูรู้นะคะว่านักเรียนทุกคนก็ไม่พอใจไม่ชอบ แต่ทุกอย่างเหนือสิ่งอื่นใดที่ครูทำไปก็เพราะว่าความตั้งใจความรัก เหมือนที่ตลอดเวลาที่เราเคยอยู่ด้วยกันมาแล้วครูพูดเสมอว่า ครูทำไปเพราะรักเพราะอยากให้เราเจอในแต่สิ่งที่ดีๆไม่อยากให้เราเป็นเด็กที่ไม่ดีในสายตาคนอื่น ในวันนี้ก็ถึงวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันอยู่ด้วยกันที่นี่ ต่อไป วันพรุ่งนี้เธออาจจะไปอยู่ที่อื่น ครูก็ฝาก ขอว่าให้เธอเป็นเด็กดี ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 วันนี้ก็ รู้สึกยินดีนะครับที่นักเรียนก็ได้จบการศึกษานะครับ อนาคตภายภาคหน้าเนี่ยนักเรียนนะครับก็จะต้องก้าวต่อไปนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนั้นเดินตามฝันของตัวเองที่ตัวเองอยากจะไป และขอให้ทำตามฝันของตัวเองให้สำเร็จครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 วันนี้ครูก็มาขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นป .6 ที่จบการศึกษาในปีการศึกษานี้นะครับ การจบชั้นป .6 ไม่ใช่การจบขั้นสูงสุด นักเรียนยังจะต้องไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น นะครับ เพื่อที่นำความรู้ มาประกอบวิชาชีพที่ตัวเองสนใจ นะครับ สุดท้ายนี้ครูก็มาขอให้นักเรียนประสบความสำเร็จ ในตนเองนะครับ แล้วก็ขอให้นักเรียนโชคดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ที่ได้จบการศึกษาในปีนี้นะครับ บางคนก็เรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ซึ่งก็อยู่กับโรงเรียนตชด.บ้านนาโตนี้มา 7-8 ปีแล้วนะครับ ก็วันนี้ครูก็อยากจะขออวยพรให้นักเรียนนะครับ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นเด็กดีของครูบาอาจารย์นะครับ มีการศึกษาที่สูงขึ้นนะครับ ตั้งแต่ระดับ มัธยมหรือแม้กระทั่งปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกนะครับ หรือแม้กระทั่งประกอบอาชีพเป็นหมอ เป็นครู เป็นพยาบาล หรือแม้แต่เป็นผู้นำในด้านต่างๆนะครับ ก็ขอให้นักเรียน โชคดีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีด้วยนะคะ เดินทางมา 5 ปีกับครู ตอนนี้นักเรียนก็จบแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้นักเรียนจบ แล้ววันต่อๆไปเราไปเจอกันข้างนอก นักเรียนยังจะจำครูได้ไหม แต่ให้นักเรียนรู้ไว้เสมอว่า ถ้าครูเจอนักเรียนที่ไหน ครูก็ยังรักและหวังดีกับนักเรียนตลอดนะคะ ขอให้โชคดีกับการเดินทางนะคะ
ค่ะสวัสดีนักเรียน ที่รักทุกคนนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะสำหรับครูนะคะเราก็ผูกพันกันมาค่อนข้างพอสมควรเพราะเราอยู่ด้วยกันมาทั้งหมด3ปีเต็ม แล้วในปีนี้ก็เป็นปีที่นักเรียนสำเร็จการศึกษา ซึ่งเป็นอีกขั้นหนึ่งของนักเรียนนะคะที่นักเรียนจะได้ก้าวไปสู่โลกภายนอกข้างหน้าต่อไป สำหรับความรู้สึกของครูในวันนี้นะคะครูก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเป็นครูประจำชั้นตั้งแต่ป.4 จนถึงป.6 เราค่อนข้าง พบเจออะไรด้วยกันมามากมายนะคะ โดยเฉพาะในห้องเนี่ยเราจะรู้กันดีเลยว่าใครเป็นตัวจี๊ดของห้องนะคะใครเป็นตัวท็อปของห้องเราจะรู้เลยว่าเป็นใคร สำหรับนักเรียนน่ารักทุกคนนะคะก็อาจจะมีดุมีบ่นมีด่า ในบางครั้ง ซึ่งนักเรียนก็อาจจะโกรธเกลียดครูในบางเวลาด้วยแต่สำหรับครูนะคะไม่มีอะไรเลยครูก็รักนักเรียนทุกคนที่ครูทำไปนะคะก็เพราะด้วยรักแล้วก็ห่วงใย สิ่งไหนที่ครูทำไม่ดีกับนักเรียนเอาไว้ ถ้านักเรียนไม่พอใจยังไงครูก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วครูก็หวังว่า ในวันข้างหน้านักเรียนจะประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนเป็นคนดีของสังคมไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งครูขอให้เป็นคนดีวันนี้ครูคนนี้ทำหน้าที่เป็นเรือจ้างพานักเรียนส่งถึงฝั่งสำเร็จแล้วถึงแม้ตัวเราจะจากกันไปแต่สัญญานะคะ ว่าใจเรายังคงจะคิดถึงกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูน